วันนี้นะครับเรามาอยู่กับช่อง Cynzia แล้วก็ใครวะน่ะ สองคน ไม่รู้จักเท่าไหร่ไม่ค่อยสนิท
ไม่บอก
หรอ
บอกก็รู้ดิ
โอเคมิวไมค์มันแป๊บ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกันในธีมของ halloween ต้อนรับวัน halloween นั่นเอง เป็นการเล่าเรื่องผีจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แล้วให้เพื่อนทายว่าเรื่องที่เราเล่าจริงหรือไม่จริง ใครทายถูกเยอะที่สุดเป็นผู้ชนะ อือฮึ การจะมาเล่าคลิปผีนี้ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ต้องฟังให้ออกว่าคนคนนั้นอะโกหกหรือเปล่า หรือว่าเล่าเรื่องจริงอยู่เราอาจจะทำเรื่องเล่าเรื่องจริงแต่ว่าทำให้ดูเหมือนแบบเป็นเรื่องไม่จริงก็ได้ให้เพื่อนทายผิดอะไรเงี้ย หรือว่าจะเล่าเรื่องไม่จริงให้มันเนียนๆก็ได้แล้วแต่ เริ่มที่ เริ่มที่ใครก่อนดีไอตูนดีกว่าเหมือนอยากจะเล่า
เออคือเรื่องมันเป็นแบบนี้
สนุกจัด
โอ้สนุกเก่งมากจบแล้วไปไปไปเรื่องเดียว
<laughs> อ่ะเล่าเล่าเล่า
อ่ะคือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเว้ยวันจันทร์เลย คือตอนก็คือน่ะทำงานใช่ปะหรือเล่นเกมก็ไม่รู้อะ ถึงประมาณห้าทุ่มแล้วทีเนี้ยวันนั้นรูเมทไม่อยู่ห้อง แล้ว ก็มันเสร็จประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองจำไม่ได้ว่าตอนไหนแต่ดึกอะหลังเที่ยงคืนเลย เออกำลังจะนอน เราก็ฟังเรื่องผีก่อนนอนเนาะฟัง เอ่อ อะไรโกดๆนะเออเอาเป็นว่ามันคือเรื่องผีนั่นแหละ ฟังก่อนนอนเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับ เออแล้วทีเนี้ย ไอเราก็เออห้องมันไม่มีแอร์เว้ยก็เลยเอาไอ้ผ้าห่มผ้าห่มมันเป็นผ้านวมหนาๆเลยไว้ปลายเท้า แล้วกำลังจะหลับเลย อยู่ดีเว้ยมีคนเอามือมาตีผ้าห่มตุบ ไม่นอนแล้วจ้ะ อย่าหานอน แล้วก็คือ แล้วตอนนั้นมันแบบว่ากำลังจะหลับใช่ปะมันก็ตกใจเว้ยทำอะไรไม่ถูก เพื่อนมีสิบคนแรกอะทักแม่งไปหมดทุกคนเลยมึงนอนยัง เออทักไปแล้วทีนี้ทีนี้แบบสติแตกเลยก็แบบว่าเออว่ะ ฝั่งตรงข้ามมันมีเพื่อนอยู่นี่ว่ะก็เลยทักไปหาว่าเออนอนยัง แล้วทีเนี้ยเพื่อนมันยังไม่นอนนี่ก็เลยหนีไปนอนทั้งนั้นก็เลยไปเล่าให้ฟังเพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเล่าตอนนี้อย่าเล่าตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผีมันตามมาจะทำยังไง ผีอะไรมันจะเดินข้ามฝั่งมาวะ เออ ก็เลยไปนอนห้องนั้น ประมาณตีห้า ก็ออกมาจากห้องนั้นกลับมานอนห้องตัวเองแต่ว่าเปิดไฟสว่างโล่เลยนะ แล้วก็นอน ยันเช้าเปิดไฟนอน เออแล้วที่พีคก็คืออะไรรู้ปะเนี่ยเอาไปลง story ไอ จี ใช่ปะแล้วเพื่อนก็ reply คือเพื่อนอะเคยอยู่ห้องข้างๆอีกคนนึงนะ อยู่ข้างๆเหมือนกันเลยห้องติดกัน เขาบอกว่าเออห้องเนี่ย นึกว่ามีคนอยู่ช่วงแบบว่าวันหยุดตอนแรกก็นึกว่าเป็น roommate ของนี่แต่ว่า ไม่ใช่มันไม่มีใครอยู่เว้ยมันมีเสียงดังมาจากห้องแบบเสียงของหล่น เสียงปิดประตูห้องน้ำดังๆเนี่ย เออฉันแบบแล้วทำไมไม่บอกให้ไวกว่านี้วะ
<laughs>
มันก็บอกว่าเออกูเนี่ยกูอ่ะมันก็ เออไม่เป็นไร แต่สุดท้ายก็ต้องยังอยู่ห้องนั้นอยู่นะแหม อืมแต่ถ้าเกิดมาอีกก็จะด่าให้รู้หรือเปล่าว่าวันนั้นอ่ะมึงมาตอนตีหนึ่งกูกว่าจะหลับตีสามพอตีสามกูตื่นมาตีห้ากลับมานอนห้องตัวเองเนี่ยอีผีบ้าแม่งหลอกไม่รู้ไม่ล่ำเวลา
อ่ะอันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
เออทุกวันเนี้ย roommate ไม่อยู่ห้องก็ไม่นอนห้องแม่งเลยกลับบ้าน
อ่ะเมฆลองทายก่อนเมฆว่าจริงหรือไม่จริง
จากเรื่องเหรอ
อืม
ผมว่าไม่จริง
<laughs> พี่ว่าจริง
ไอ้มันโคตรขี้โกงเลย
เออ
ไอ้ที่มันบอกอ่ะที่มันบอกว่าสิบคนนี่มันทักหาพี่ก็คือหนึ่งในนั้นอ่ะ มันทักมาแล้วมันเอาเรื่องนี้มาเล่าอ่ะ
เราตอนไหนนะตีหนึ่งตีสอง
เขา เขารู้กันอยู่แล้ว
เออไม่
เขารู้กันอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่ารู้กันอยู่แล้ว
ที่ พี่บอกว่าให้ให้เอาเรื่องอื่นอะไรเงี้ยมันบอกไม่มันเอาเรื่องนี้แหละเรื่องจริง <laughs> แล้วโดนพูดดิ แล้วมันเอาจริงพี่ไม่รู้ว่ามันจะเอาจริงด้วยซ้
จริงจริงเพราะว่าคิดเรื่องอื่นไม่ออกแล้วอะ ทุกวันนี้นอนไม่พอผีหลอกหรือเปล่ายังไม่รู้ตัวเลย
ำมันทักจริงแล้วมันก็ทักตอนดึกด้วย ไอหมอนี่มันร้าย
อิอิซ่าข้าวมันไก่
อ่าอ่าตาพี่ตาพี่เรา เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เอ่อตึก ตึกคณะ ไม่ใช่คณะศึกษานะไม่ใช่คณะที่เรียนนะก็เป็นตึกคณะหนึ่งแหละในมอ คือมันเป็นตึกที่เป็นตึกเรียนรวมอ่ะเป็นห้องเรียนใหญ่ๆเลย ไม่ได้เป็นตึกเฉพาะ ของสาขาใดเลยอะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดว่าใครจะเรียนวิชาเนี้ยทุกคนที่ต้องผ่านวิชาพื้นฐานอ่ะจะต้องมาเรียนที่ตึกนี้ ตึกมันเลยจะกว้างมากแล้วก็ มีห้องน้ำทุกชั้นจะมีห้องน้ำแต่ว่ามีห้องน้ำแค่ฝั่งเดียว พอตอนที่ไปเรียนรวมอะ ความที่แบบ ถ้าถ้าเราไปเรียนส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยเจอคนรู้จักใช่ไหมเพราะว่าโต๊ะเรียนมันเยอะอะคนมันเรียนเยอะ เวลาไปเข้าห้องน้ำอ่ะมันก็จะไม่ได้ชวนเพื่อนไปเข้าด้วยเหมือนที่อื่นอะไรเงี้ยไม่ได้ชวนเพื่อนไปเข้าเหมือน ถ้าเกิดเรานั่งเรียนด้วยกันเราก็ชวนเพื่อนไปเข้าด้วยถูกปะแต่เนี้ยพอไม่ได้ชวนเพื่อนไปเราก็ต้องไปเข้าคนเดียว แล้วมันเป็นตึก
ขอโทษค่ะ
อะไรอะ แล้วมันตึกแบบ
จ
ชั้นประมาณน่าจะชั้นสี่หรือชั้นห้าไม่รู้เพราะว่าชั้นล่างอ่ะเข้าไม่ได้ห้องน้ำมันเสียเขาซ่อม พอไปเข้าชั้นสี่ชั้นห้าแล้วต้องขึ้นไปปุ๊บ เอ่อด้วยความที่มันเงียบมันเงียบมากเพราะว่าทุกคนบางคนก็เรียนบางคนก็เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเท่าไหร่ แล้วลิฟต์ก็คือ ลิฟต์ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะเป็นลิฟต์แบบผนังแบบติดฟิวเจอร์บอร์ดอะ ยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้อะไรเลย ในห้องน้ำที่ไปเข้าอ่ะ ก็ยังมีกลิ่นสียังเหม็นกลิ่นสีอยู่เลยยังทาสีไม่เสร็จแต่ว่าใช้งานได้แล้วแหละ พอเข้าไปอ่ะวันนั้นก็คือได้ยินเสียงแบบ เหมือนเสียงผู้หญิงอ่ะ แต่มันเป็นเสียงแบบจางๆไกลๆเลยนะ คือเหมือนเหมือน มันมันไม่เหมือนอยู่ที่อื่นนะมันเหมือนอยู่ในนั้นอะแต่ว่าเสียงมันไม่ได้ชัดอะแต่มันฟังออกว่าเป็นเสียงผู้หญิงคนนึงที่มันแบบเหมือนร้องไห้แล้วก็บอกให้ช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้คิดอะไรอะก็ไม่ได้คิดว่าเป็นผี แต่ว่าหาต้นตอของเสียงในในนั้นอะมันไม่มีเพราะว่าห้องมันไม่มีใครเข้าแล้วแต่จะบอกว่ามันมาจากข้างล่างหรือข้างบนอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่เพราะว่าเสียงมันชัดเกินกว่าที่จะอยู่แบบชั้นอื่นอะแต่มันก็ดูไกลฟังดูไกลจนเกินกว่าที่จะบอกว่าอยู่ในห้องน้ำนั้นด้วยอะ เออแต่ก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวนะก็คือได้ได้ยินแค่เสียงอะไรเงี้ย ประมาณนี้ คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งคะ
ำถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้อ้าวไม่ใช่
เฮ้ย
เนี่ย แตงแตงแหละ
แต่เกมผมแต่งแล้วผมเอาจริงมั่งตานี้เอา
อืม เป็นเรื่อง จริงครับ
เฮ้ยโทนี่รู้แล้วเรื่องจริงมาเล่าวะ
Yes
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงของพี่แค่นั้นเองพี่ไม่ได้เป็นคนเจอเองเป็นเพื่อนเจอ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่เพื่อนเจอเพื่อนบอกว่าได้ยินประมาณนี้แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปด้วยวันนั้นก็ไม่ได้ยิน แล้วก็ไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องพวกนี้ด้วยแหละไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยเห็นอะไร <laughs> ถือว่าจริงไหมเพราะมันก็เกิดขึ้นจริงอะ สถานที่ก็มีจริง
แต่เป็นเรื่องคนอื่นเด้
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริง ถ้าจะแต่งก็ต้องแต่งตรงที่บอกว่าพี่เป็นคนเจอนั่นแหละ <laughs> ไม่ไม่ได้เจอ แต่ถือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเรื่องจริงแล้วกัน
โอเค
ตามอีก
อ่ะผมใช่ไหม
อืม
มัน ประมาณ สองเดือนก่อนมั้งช่วง เดือนเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยแหละ วันเราวันนั้นอะเจอ สองเหตุการณ์ เจอในวันเดียวกันเลยสองเหตุการณ์ คือวันนั้นไป ปาร์ตี้กันบ้านเพื่อน แล้ว ช่วง ประมาณ สี่สามประมาณสี่ห้าทุ่มอ่ะไม่ใช่สามหรอกสี่ห้าทุ่ม พวกผมก็เริ่ม กินเหล้ากินอะไรกันแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆอ่ะ เพื่อน คนหนึ่งในกลุ่มอ่ะ อยู่ๆมัน เกิดอาการแปลกๆขึ้นมา อยู่ๆมันก็ หนาวขึ้นมา ตอนแรกก็คิดว่าเออหนาวแอร์หนาวพัดลมก็ปิดแอร์ ปิดแอร์ปิดพัดลม มัน ก็ยังบ่นหนาวอยู่ผ่านไป สักพักอ่ะ มันก็เริ่มสั่นตัวมันก็เริ่มสั่นแบบ เหมือนคนสั่นหนาวอ่ะแต่ไม่ใช่ตัวมันก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไร เพราะผมเลยเอาพามันออกไป ออกไปนอก ใครครับเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่โอ้
เสียงบ้านฉันเข้าสินะ
ใครครับเนี่ย เออผมในเนี้ยห้องห้องเพื่อนอะห้องนอนเพื่อนมันจะติดกับห้องนั่งเล่นใช่ไหมผมเลยเอาเพื่อนคนนั้นอะไปไว้ไปนอนที่บนโซฟาที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ดูอาการสักพักแล้วทีเนี้ยมันมีอ่า แมวแมวของเพื่อนเดินมา แล้วไอ้เพื่อนคนนั้นอ่ะไอ้เพื่อนที่ตัวสั่นอ่ะมันกระโดดเลยแบบอาอาการกลัวแมวอะทั้งที่มันไม่ไม่ไม่กลัวสัตว์นะ แต่วันนี้อยู่ๆมันก็กลัวแมวขึ้นมา แล้วแมวอ่ะก็จ้องไว้ที่มัน ผมก็เลยให้มันน่ะนอน ให้แบบให้นอนหลับไปเลยแล้ว ผมก็ลองเอาแบบเหรียญครุฑอ่ะผมมีเหรียญของพญาครุฑอยู่ใช่ไหม ผมก็ไปวางไว้ ใกล้ๆมัน มันก็ยังกลัวมันก็กระโดดตอนนี้มันออกห่างเลยแบบออกห่างแบบตกโซฟาไปเลย ผมก็ เอาละมันไม่ใช่ละ ก็เลยเออ คุยคุยกับเพื่อนอยู่ว่าจะเอาไงดีก็คือให้มัน กินยานอนหลับไป แล้วก็ ให้มันนอนอยู่ตรงโซฟาที่ห้องนั่งเล่นแหละแล้วพวกผมก็ไปนั่ง กินกันต่อในห้อง ห้องนอนเพื่อนคนนั้นอ่ะ แล้ว ก็พอผ่านไปสักพักใช่ไหมประมาณตี ตีสามตีสี่ประมาณนี้ พวกผมอ่ะก็ พามันมานอนในห้องพวกผมก็นอนกันแล้วด้วยแหละ เออนอนกันเปิดอันตอนนี้แค่ตอนนี้ก็แค่เปิดพัดลมเฉยๆอ้อแล้วก็ไอคนนั้นอ่ะได้สติคืนแล้วนะ แบบหายสั่นแล้วไม่ไม่มีอาการกลัวอะไรละ ก็เลยเอามันมานอนในห้องแล้วก็พอไปสักพัก นอนไปสักพัก ผมได้ยินเสียงปิดพัดลม เสียงชัดเจนเลยแป๊กเสียงกดดังแป๊ก ผมก็ถามว่ามีใครไป ปิดพัดลมเปล่า มันก็ไม่มีใครตอบแบบเงียบกันทุกคน แล้วก็มีไอ้เพื่อนผมอ่ะ มันไอ้ไอ้คนที่ตัวสั่นอ่ะบอกว่าไม่ได้ไม่มีใครลุกไปปิดเลยนะ ก็เลยคิดว่าเป็นแมวหรือเปล่า ตอนแรก มันบอกเป็นแมวหรือเปล่า แต่ว่าพัดลมอ่ะมันไม่ใช่พัดลมแบบ ที่ตัวกดมันอยู่ที่ฐานอ่ะ ตัวกดมันอยู่ด้านหลังพัดลมอ่ะเก็ตปะ
อืมอืม
อยู่ตรงคอพัดลมอ่ะแมวมันกดไม่ได้แน่นอน พวกผมเลยแบบเอาละ มาอีกแล้ว แล้วก็ทีเนี้ยพอผ่านไปสักห้านาทีอ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเลยว่ามีเงาคนอ่ะยืนมองอยู่ทางหน้าต่าง แบบหน้าต่างแบบ หน้าต่างแสงเข้าอ่ะแล้วมันตกกระทบเป็นเงาคนแบบ เงาคนจริงๆอ่ะทั้งที่ตรงนั้นไม่มีคนเลยอ่ะ พวกผมตื่นกันเลยแบบเปิดไฟเปิด ไฟทั่วห้องอ่ะแล้วก็ไม่กล้านอนกันเลยตอนนั้น นั่งคุยกันนั่งเล่นกัน ฉีเลย เพราะว่ากลัวไอ้เนี่ยเพราะว่าบ้านนี้เนี่ยก็โดนกันมาหลายคนแล้วไงบ้านของคนเนี่ย ตอนนี้ก็หลังจากนี้โดนกันพร้อมทุกคนก็เลยแบบ นิ่งเลย ก็ตื่นกันจนหกโมงอ่ะหกโมงเช้าปุ๊บก็ แยกย้ายกลับบ้าน แล้วกลับมานอนที่ห้องกันโอ้ย ก็จะประมาณนี้คร่าว
มันดูเป็นเรื่องที่แบบ แม่งแม่งดูแม่งดูเวอร์วังมากอะ แต่มันก็ดูเป็นเรื่องจริงอะ
เออมันก็เออ ขึ้นชื่อว่าเรื่องเหนือธรรมชาติมันก็เออมันก็งั้นนะ
เออมันดูแบบว่าเวอร์วังแต่ว่าคือแบบมันมันก็มันก็ดูชัดอะแต่ถ้าถามว่ามันชัดแบบขนาดเป็นตัวมันก็คงไม่ เป็นเงาเงาอะไรพวกนี้เนาะ ผมว่าจริงครับ
ๆใช่
ตูนะ
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นครับ
อ่ะ
เออโอเคครับว่าไงครับ
อ้าวสรุปกูโดนแกล้ง
ในเนี้ย มี เรื่อง มีไอ้สองเหตุการณ์เนี้ยมีเรื่องจริงอยู่เรื่องเดียว
อ้าวเนี่ยใครแทงหวยให้แทงไอ้นี่นะให้แทงตรงข้ามกูอ่ะ
แทงสวน
กูถูกเลย
เรื่องไหนเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงอ่ะก็คือไอ้เรื่องที่มันมีพัดลมปิดเองกับไอ้เงาคนอันนั้นเรื่องจริง
โคตรชัวร์เลยมันเอามารวมกันนะ
ไม่ก็คือเหตุการณ์มันต่อเนื่องไง
อืมอืม
เพราะว่าไอ้อย่างไอ้ไอ้ไอ้ตัวสั่นอ่ะ มันแค่ช็อกเหล้า
สมหน้ามากเลยอะ
ไอ้นั่นเออมันช็อกเหล้าปุ๊บเออ เอามาเสริมด้วยดีกว่า ก็คือมีเรื่องจริงอยู่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ถือว่าถูกไหมอะถูกศูนย์จุดห้าให้คะแนนศูนย์จุดห้า
ก็ถูกอ่ะก็ถูก
เออมัน
พอ
มันแบบพอเป็นอะไรที่มันชัดๆแล้วมันดูแบบ
เรื่องแรก แต่งขึ้นมา
มันดูเวอร์เนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนที่เขาเคยเจอจริงมันก็คงมีอ่ะ
มีดิอะไรเงี้ย
เออผมไม่เคย
ไอ้ไอ้บ้านเพื่อนคนเนี้ยของผมอ่ะมันเจอทุก ผมไปทุกครั้งอ่ะก็เจอทุกครั้งอ่ะพวกผมอ่ะ
ยังจะไปอีกเหรอ
ก็ไปก็บ้านมันจัดได้ง่ายสุดแล้วอ่ะ
ผมไม่ไปแล้วครับ แบบว่าถึงกับหันไปมองหน้าต่างเลยเมื่อกี้
ทำไมมันมีเงาคนเหรอ
อยู่ชั้นสองโดยทำมีก็ชิบหายอะดิ
ก็เงามึงไง
ขอบใจนะ
เออ
แต่มันไม่มีกระจกอะดิมันมันเป็นไอ้นี่นี่ <laughs> มันเป็นมุ้งลวดอะดิ
บางทีอาจจะมีคนอยู่ข้างหลังมึงก็ได้
กระจก
ไอ้ายผมหันไปแล้วมันไม่มี ผมไม่อนุญาตให้ใครมาหาผมทั้งนั้น
ถ้า ถ้ามีภาพที่มุงเลือกขึ้นก็นั่นแหละครับตัวใครตัวมันนะผมวางสาย
ต่อยนะผมต่อยนะผมไปไล่ต่อยทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้สรุปคะแนน เอาไป ของเมฆถูกหนึ่ง ของตูน ของตูนถูกแค่ของเมฆศูนย์จุดห้าป่ะ
หนึ่งจุดห้า
<laughs> ของผมถูกเยอะสุดครับหนึ่งจุดห้าครับ
บอกแล้วน่าเกิดใครอยากทำอะไรแทงสวนฉันไปเลย แน่นอน
เอาไว้ครั้งหน้า เราจะมีเรื่องมาเล่ากันใหม่อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่จะบอกว่า
ใช่ปะ
ของผมเป็นเรื่องจริงยากเพราะว่าผมไม่เคยเจอผมไม่เคยเห็นแล้วผมก็ไม่อยากเจอไม่อยากมีมาเล่าขนาดนั้น
ของผมทริคหน่อยเรื่องจริงอ่ะจะเยอะหน่อยเจอโคตรบ่อย
เออไอตูนก็เจอบ่อยเมฆก็เจอบ่อย พี่จะทายทายไว้ว่าจริงไว้ก่อนไงสองคนเนี้ย สรุปคนอื่นทายของพี่ก็คือไม่จริงไว้ก่อนเลยว่าไม่เคยเจอ <laughs> เอาของเพื่อนมาเล่าแม่งเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้มีทายเรื่องจริงหรือไม่จริงเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปได้ แน่นอนว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือวีรกรรมในโรงเรียนแล้วก็วันวาเลนไทน์ก็คือเกี่ยวกับความรักนะว่าจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวให้มาทายกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายคนดูเร็ว
เยานารา
ไปครับบ๊ายบาย
さよなら。